สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวสินค้าจากทางค่าย Samsung นะเพื่อนๆนะ วันนี้พี่อยู่กับเจ้าตัว Samsung Galaxy เอ สอง หนึ่ง เอส นะครับ เปิดตัวมาแบบเงียบๆเพื่อนๆนะ ไม่ค่อยมีข่าวสารเกี่ยวกับเจ้าตัว Samsung Galaxy เอ สอง หนึ่ง เอส เลย เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวนะครับ ต้องบอกว่าได้เครื่องมาครบทั้ง สาม สีที่วางขายในบ้านเราเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของราคากันก่อนละกันเพื่อนๆ เอ สอง หนึ่ง เอส ตัวนี้นะครับ เปิดตัวราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สิทธิพิเศษนั่นก็คือเพื่อนๆสามารถใช้ YouTube Premium ฟรี สอง เดือนนะครับ ถ้าใครสั่งซื้อเจ้าตัว Samsung Galaxy เอ สอง หนึ่ง เอส วันนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ดูซิว่า Samsung Galaxy เอ สอง หนึ่ง เอส เนี่ยเขามีอะไรแถมมาให้เราบ้างนะครับ รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาแกะไปพร้อมๆกันเลย ปึ๊บนะฮะ เปิดออกมาเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ อ่ะ เรามาดูกันที่กล่องเล็กกันก่อนเลยนะฮะ กล่องเล็ก โอ้โห เบาหวิวเลยเพื่อนๆ ท่าทางจะไม่ได้แถมเคสนะเนี่ย โอเคนะฮะ เคสไม่มีแถมมาให้นะ จะมีใบรับประกันสินค้านะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ ที่แถมมาให้นะ อ่ะ มาดูกันที่ตัวเครื่องกันหน่อยนะครับ อ่า นี่คือตัวเครื่องนะ สีที่เราแกะตอนนี้จะเป็นสีบลูนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่ใหญ่ขออนุญาตวางไว้ก่อนละกันนะฮะ สีบลูนะ อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ต้องบอกว่ามีให้ครบๆนะ ก็จะมีเข็มจิ้มซิมนะครับ อะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นหูฟัง Small Talk นะเพื่อนๆนะ ขนาด สามจุดห้า นะครับ สาย ยู เอส บี เรามาดูกันหน่อยว่าเป็นพอร์ตอะไรนะฮะไหนเอ่ย โอเคเพื่อนๆ สาย ยู เอส บี เนี่ยคือเป็น Type C แล้วนะ ต้องบอกว่าค่อนข้างดีมากเลย หัวชาร์จของเขาสามารถจ่ายไฟได้เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับ สามารถจ่ายไฟได้แบบ เก้า โวลต์ หนึ่งจุดหกเจ็ด เอ อ ห้า โวลต์ สองจุดศูนย์ เอ ก็คือสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็สามารถจ่ายได้แบบ สิบ วัตต์ด้วยเจ้าเครื่องสี blue ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์จะเป็นสีขาวนะครับ แต่ถ้าเผื่อว่าใครสั่งซื้อสีดำนะเพื่อนๆนะ อุปกรณ์ของเขาจะเป็นอีกสีหนึ่งเลยนะฮะ ถ้าเครื่องสีดำอุปกรณ์จะกลายเป็นสีดำแบบนี้นะ พี่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เผื่อบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบสายสีดำหัวสีดำเนาะ อ่า คุณจะต้องซื้อเป็นสีบลูแทนนะครับ โอเคเพื่อนๆนี่คืออุปกรณ์ที่มีมาภายในกล่องนะครับโอเคเพื่อนๆ พี่ใหญ่แกะออกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของตัว Samsung Galaxy เอ สอง หนึ่ง เอส นะครับ นี่คือสีบลูนะ โอ้โห จะบอกว่าสวยงามมากๆเลยเพื่อนๆ การดีไซน์ของ Samsung เนี่ยต้องบอกว่าเลิศหรูกันมากๆเลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยเขาจะเรียกว่าการดีไซน์ตัวนี้เป็นแบบลวดลายโฮโลแกรมนะเพื่อนๆนะ จะมีลักษณะที่บอกว่าเป็นสายรุ้ง แล้วก็จะมีลักษณะวิ่ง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 แบบนี้แหละ ด้านหลังนะครับจะมีลักษณะเงาเหมือนกระจกนะเพื่อนๆนะ กล้องมีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ การดีไซน์ก็คล้ายๆกันนะกับพวก Samsung Galaxy เอ ห้าสิบเอ็ด นะอ่าเพียงแต่ว่าพวก เอ ห้าสิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นแบบ holographic เนาะ ตัวนั้นลวดลายมันก็จะชัดเจนมากกว่านี้นะครับ เครื่องจริงๆเนี่ยคือต้องบอกว่าสวยงามมากๆเพื่อนๆ นี่คือสี blue นะครับ โอเค เดี๋ยวพี่ใหญ่วางไว้ก่อนนะ ปึ๊บนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกสีหนึ่งอ่ะสีนี้จะเป็นสีดำนะครับเพื่อนๆนะ สีดำก็จะมีลักษณะที่เงาเหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็จะมีลวดลายนะอ่าเพียงแต่ว่าสี blue เนี่ยค่อนข้างที่จะสู้แสงได้ดีกว่านะ <laughs> อ่าใครชอบสีดำก็โอเคอย่างนึงแหละ คือมันไม่ค่อยเปื้อนง่ายเท่าไหร่นะครับ โอ้สวยทั้งสองสีเลยนะเพื่อนนะ อ่านี่คือสีดำนะครับอ่าพี่เอวางไว้ก่อนละกัน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกสีหนึ่งเพื่อนๆดูให้ครบสีไปเลย นี่คือเครื่องที่ขายจริงบ้านเรานะครับ นี่คือสีขาวนะอ่าต้องบอกว่าสวยงามทั้งสามสีเลยทีเดียว แต่ว่าสีขาวเนี่ยลวดลายนะ มันอาจจะดูมองดูไม่ค่อยชัดเจนเหมือนกับสี blue นะ สี blue นี่พี่เอถือว่าโอ้โหสวยงามมากๆเพื่อนๆ ชอบสี blue ที่สุดเลย นี่คือทั้งสามสีที่มีขายในบ้านเรานะเพื่อนๆ โอเคเพื่อนๆ เรามาดูกันที่รูปร่างหน้าตาเมนูไอคอนกันหน่อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเอ่อ One ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง แล้วนะ ตัวนี้ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ รูปร่างหน้าตาเมนูก็ คล้ายๆกันนะเพื่อนๆนะ ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าแตกต่างกันมากกับพวกเอ่อ ยู ไอ สองจุดศูนย์ นะครับ รูปร่างหน้าตาจะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆ ของตัว Samsung Galaxy เอ สอง หนึ่ง เอส ลองดูนะครับว่าปุ่มเปิมอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านล่างตัวเครื่องก่อนละกันนะเพื่อนๆนะ ซ้ายมือสุดจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า นะครับ ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จตัวนี้เป็น Type C เรียบร้อยแล้ว ตามมาด้วยไมค์นะครับ ขวามือสุดจะเป็นลำโพงนะเพื่อนๆ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องนะครับจะเป็นปุ่ม volume บวก volume ลบนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยปุ่ม power นะเพื่อนๆ ด้านบนนะครับมีไมค์ตัดเสียงมาให้ใช้งานในส่วนของงานวิดีโอด้วยนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องนะครับจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูซิว่ามันสามารถใส่ได้แบบไหนกันบ้างนะเพื่อนๆ อ่าโอเคนะครับ เจ้าตัว เอ สอง หนึ่ง เอส เนี่ยจะเป็นการใส่ได้แบบ สาม สล็อตนะครับ นั่นก็คือ สอง ซิมนาโนบวกกับอีกหนึ่ง Memory Card นั่นเอง เดี๋ยวมาเช็คผลคะแนน AnTuTu กันหน่อยเพื่อนๆ ไหนๆก็ได้รีวิวแล้วนะ มาดูซิว่าเจ้าตัว Samsung Galaxy เอ สอง หนึ่ง เอส เนี่ยได้คะแนนไปเท่าไหร่นะครับ คะแนนรวมเนี่ยได้ไปทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้า คะแนนนะเพื่อนๆนะ เป็นคะแนนของ ซี พี ยู สัก สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบหก คะแนนนะครับ คะแนนของการ์ดจอเนี่ย แปดพันหกร้อยสี่สิบสี่ คะแนน ก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้นะ เน้นในเรื่องของการใช้งานทั่วไปมากกว่านะเพื่อนๆนะ เรื่องของเกมเนี่ยอาจจะปรับกลางๆ น่าจะโอเคมากที่สุดนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเจ้าตัว Samsung Galaxy เอ สอง หนึ่ง เอส กันบ้างเพื่อนๆนะ ดูซิว่าสเปคเป็นยังไงกันนะครับ เดี๋ยวพี่เอกขออนุญาตเริ่มจากเรื่องของหน้าจอก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆนะ เอ สอง หนึ่ง เอส เนี่ยชนิดของหน้าจอนะครับเป็นจอ ที เอฟ ที แอล ซี ดี นะเพื่อนๆนะแต่ยังไม่ใช่จอ Super AMOLED นะครับการดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ Infinity O Display นะเพื่อนๆนะ Infinity O Display เนี่ยของ Samsung จะเป็นกล้องอยู่ฝั่งซ้ายด้านบนแบบนี้นะครับหลายๆค่ายหลายๆแบรนด์ก็แล้วแต่จะเรียกกันไปนะบางแบรนด์ก็อาจจะเรียกว่าหน้าจอแบบพลันบ้างอะไรแบบนี้เนาะก็แล้วแต่ทางแบรนด์เขาจะเรียกกันแต่ว่าในเรื่องของขนาดหน้าจอเนี่ยตัวนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดห้า นิ้วนะเพื่อนๆนะก็ขนาดถือว่าใหญ่เลยทีเดียวนะครับส่วนในเรื่องของความละเอียดหน้าจอตัวนี้มาพร้อมกับความละเอียด เอช ดี Plus นะเพื่อนๆนะสามารถดูหนังฟังเพลงผ่านพวกแอป YouTube ได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับในส่วนของ ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้ใช้เป็นของ Exynos แปดห้าศูนย์ นะครับเพื่อนๆนะการทำงานของตัวเนี้ยเป็นการทำงานแบบ แปด คอ หรือว่า แปด หัวนั่นเอง ซึ่ง แปด หัวที่ว่าเนี่ยประกอบไปด้วย Cortex เอ ห้าสิบห้า ทั้ง แปด หัวเลยนะ ซี พี ยู ตัวนี้ก็เป็น ซี พี ยู ที่เน้นในเรื่องของการใช้งานทั่วไปเพื่อนๆ เพราะว่าหัวของ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับเป็น Cortex เอ ห้าสิบห้า ซึ่งก็เป็นแบบระดับหัวกลางๆเพื่อนๆนะไม่ได้เป็นพวกหัวใหญ่ที่เน้นในเรื่องของการใช้งานหนักในส่วนของการ์ดจอตัวนี้มาพร้อมกับ Mali จี ห้าสิบสอง ส่วนเวอร์ชัน Android เนี่ยตัวนี้มาพร้อมกับ Android สิบนะเพื่อนๆนะแล้วก็มีการครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง นะครับซึ่งก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะในส่วนของ RAM นะครับมาดูกันในเรื่องของ RAM กันบ้างตัวนี้มาพร้อมกับ RAM หก เลยนะต้องบอกว่าให้มาเยอะมากๆนะครับในส่วนของ RAM เนี่ยจะเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะครับเพื่อนๆนะในส่วนของ ROM ตัวนี้มาพร้อมกับ ROM หกสิบสี่ เพื่อนๆในส่วนของ ROM เนี่ยก็จะเป็นแบบ อี เอ็ม เอ็ม ซี นะครับส่วนถ้าใครคิดว่าไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับเพื่อนๆสามารถใส่ micro เอส ดี card เพิ่มเติมได้สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกเลยนะครับในส่วนของกล้องหน้านะครับตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง นะครับส่วนกล้องหลังนะครับเพื่อนๆนะมีมาให้ใช้งานทั้งหมด สี่ ตัวนะครับต้องบอกว่าครบทุกเลนเลยนะตัวแรกนะครับตัวนี้จะเป็นกล้อง depth นะครับความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ นะครับตัวต่อมาเพื่อนๆเป็นกล้องหลักนะครับตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับตัวต่อมาเพื่อนๆเป็นกล้อง ultra wide นะครับตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง ตัวสุดท้ายจะเป็นกล้อง macro นะครับตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ นะครับในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับต้องบอกว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนและที่สำคัญเนี่ยเจ้าตัว Samsung Galaxy เอ สอง หนึ่ง เอส ตัวนี้ทุกเครื่องยังสามารถรองรับชาร์จเร็วได้ทั้งหมด สิบห้า วัตต์นะครับการสแกนลายนิ้วมือเป็นการสแกนอยู่ด้านหลังตัวเครื่องนะครับแล้วก็สามารถสแกนใบหน้าได้อีกต่างหากนะฮะในส่วนของการเชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ย เอ สอง หนึ่ง เอส ตัวนี้สามารถรองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น Wi-Fi ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ตัวนี้ก็สามารถที่จะรองรับได้เหมือนกันนะครับในส่วนของ ยู เอส บี เนี่ยตัวนี้เป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับในส่วนของเวอร์ชัน Bluetooth เนี่ยตัวนี้มาพร้อมกับ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ เช่นกันเพื่อนๆ และนี่ก็คือสเปคของเจ้าตัว Samsung Galaxy A สอง หนึ่ง เอส นะครับ มาดูกันที่การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันหน่อยนะครับเพื่อนๆมีหมวดหมู่อะไรมาให้เราใช้งานกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะก็จะมีการถ่ายแบบ Live Focus นะครับ ก็เป็นการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนั่นเอง ตัวนี้ก็สามารถปรับค่าความเบลอได้นะอ่าตัวนี้นะครับ ก่อนถ่ายเราปรับระดับสองนะเพื่อนๆเรากดชัตเตอร์ไปได้เลยนะครับ พอเวลาที่เราถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยข้อดีของมันก็คือเราสามารถปรับเปลี่ยนเอฟเฟกต์พื้นหลังได้นะครับ เรากดอนุญาตไปเลยนี่ไงเราสามารถที่จะมาเลือกค่าความเบลอเปลี่ยนแปลงที่หลังได้นะหมวดหมู่ต่อมาก็เป็นการถ่ายแบบปกตินั่นเองเพื่อนๆก็มีเลนส์หลักมาให้เราใช้งานนะครับเสร็จแล้วเราก็สามารถเลือกเป็นมุมกว้างๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะสามารถเลือกเลนส์ได้นะครับ ในส่วนของงานวิดีโอนะครับเพื่อนๆนะกล้องหลังของเขาสามารถอัดได้ที่ความละเอียดสูงสุดเนี่ยจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับอ่าแล้วก็จะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะทั้งสองตัวนี้เป็นแบบ สามสิบ frame rate นะครับเพื่อนๆ ส่วนวิดีโอกล้องหน้านะครับอัดได้สูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี เหมือนกันเพื่อนๆนี่ไงนะแล้วก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate นะครับได้ประมาณนี้นะส่วนเมนูอื่นๆนะครับก็จะมีหมวด Pro พาโนรามาเราก็สามารถถ่ายรูปด้วยเลนส์ macro ได้นะครับแล้วก็จะมีการถ่ายด้วยหมวดอาหารตัวนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ กล้องหน้าเนี่ยมีหมวด Beauty มาให้เราใช้งานนะครับเพื่อนๆหมวด Beauty ก็เป็นการปรับค่าความเนียนนะระดับหนึ่งระดับสองระดับสามตัวนี้พี่ใหญ่เลือกเป็นระดับหนึ่งละกันนะเพราะว่าไปลอง test ด้านนอกมาคือระดับสองนี่คือมันเนียนเวอร์เกินไปนะครับฟิลเตอร์ต่างๆก็มีมาให้ใช้งานเหมือนกันเพื่อนๆนะหลายโทนสีโทนแสงเลย เราสามารถปรับได้ตามใจชอบนะครับแล้วก็สามารถเลือกระดับได้เพื่อนๆจะเอาเข้มมากเข้มน้อยประมาณนี้นะไปลองเลือกใช้กันดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูรูปถ่ายกันหน่อยเพื่อนๆนะต้องบอกว่ากล้องหน้าของเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคนะถ่ายรูปออกมาค่อนข้างสวยหล่อกันเลยทีเดียวนะครับรูปนี้เป็นการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะเพื่อนๆนะตัวนี้กล้องหน้านะครับความละเอียดจะอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนั่นเองเพื่อนๆเสียดายค่ารูรับแสงมันแคบไปนิดนึงนะตัวนี้ให้มาที่ เอฟ สองจุดสอง นะครับสามารถปรับเปลี่ยนเอฟเฟกต์พื้นหลังได้นะก็จะเป็นในส่วนของค่าความเบลอนั่นเองเพื่อนๆระดับศูนย์นี่คือด้านหลังจะไม่เบลอแล้วเห็นไหมอ่าเพื่อนๆสามารถเลือกระดับความเบลอได้นะครับโดยรวมนะต้องถือว่าถ่ายรูปได้ค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะครับสีสันก็ต้องบอกว่าเป็นธรรมชาติมากๆเลยรูปนี้เป็นการถ่ายแบบปกตินั่นเองเพื่อนๆ Beauty ตัวนี้ระดับหนึ่งนะเพื่อนๆนะพี่ใหญ่คิดว่าเป็นระดับที่พี่ใหญ่พึงพอใจนะครับคือมันไม่เนียนเวอร์จนเกินไปอ่ะอ่าได้ประมาณนี้เพื่อนๆสิ่งที่ชื่นชมก็คือในเรื่องของสีสันนะครับค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะ รูปนี้เป็นการถ่ายในห้องรีวิวนี่แหละแสงค่อนข้างน้อยนะครับเป็นการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะสีสันที่ได้จะประมาณนี้เพื่อนๆแน่นอนเราว่าสามารถปรับเปลี่ยนเอฟเฟกต์พื้นหลังได้เหมือนเดิมนะครับส่วนรูปนี้เป็นการถ่ายในห้องรีวิวนะตัวนี้ค่าความเนียนปรับเป็นระดับสองแล้วเพื่อนๆนะมันค่อนข้างที่จะเนียนขึ้นมากว่าระดับหนึ่งค่อนข้างเยอะเห็นไหม รอยหลุมสิวของพี่ใหญ่ก็คือหายไปหมดเลยนะครับนี่คือระดับสองเพื่อนๆรูปนี้เป็นการถ่ายด้วยเลนส์ macro นะฮะระยะโฟกัสของเขาจะอยู่ที่สี่เซนติเมตรเพื่อนๆการถ่ายด้วยเลนส์ macro ถือว่าค่อนข้างชัดเจนดีนะครับตัวรายละเอียดหนังสืออะไรแบบนี้เห็นได้อย่างชัดเจนประเทศไทยนะครับห้าบาทแล้วก็มีตาสัญลักษณ์นะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนะเพื่อนๆการถ่ายด้วยเลนส์ macro เจ้าตัว Samsung A สอง หนึ่ง S ตัวนี้พี่ใหญ่ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยครับส่วนการถ่ายด้านนอกต้องบอกว่าไม่มีปัญหาแน่นอนเพื่อนๆนะแสงจัดขนาดนี้สีสันที่ได้ค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติเพื่อนๆการถ่ายส่วนที่เป็นสีเขียวเนี่ยไม่ติดเหลืองเลยนะเพราะว่าสีที่พี่ใหญ่ถ่ายออกมาเนี่ยค่อนข้างเป็นธรรมชาติมากๆการถ่ายดอกไม้นะครับสีสันที่ได้ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะสดใสเพื่อนๆดูดิน่าซูมรายละเอียดเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าสีสันความคมชัดเห็นไหมละอองเล็กๆที่อยู่ภายในกลีบดอกไม้เนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนเลยแล้วก็สามารถที่จะซูมได้เยอะๆมากๆด้วยเห็นไหม อ่าประมาณนี้เพื่อนๆ รูปนี้เป็นการถ่ายด้วยเลนส์ปกตินะครับและเก็บตัวบ้านได้ไม่ครบเลยเพราะว่าเลนส์ค่อนข้างที่จะแคบนิดนึงนะฮะถ้าเป็นเลนส์ปกติถ้าเราอยากจะเก็บรายละเอียดได้แบบมุมกว้างๆเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนมาใช้เป็นเลนส์วายได้นะครับเปลี่ยนมาใช้เป็นเลนส์วายปุ๊บเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าเก็บรายละเอียดของตัวบ้านได้ค่อนข้างครบนะฮะต้องบอกว่ากว้างมากๆเลยเลนส์วายเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่แปดล้านพิกเซลนะครับตัวนี้ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง เนาะในส่วนของงานวิดีโอนะครับเพื่อนๆต้องบอกว่ากล้องหลักของเขาเนี่ยถ่ายออกมาค่อนข้างที่จะคมชัดมากๆนะครับความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับแต่ข้อเสียของมันคือเวลาที่เดินเนี่ยมีอาการสั่นค่อนข้างแรงนะครับเดี๋ยวไปชมกัน โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการ test วิดีโอกล้องหลังของตัว Samsung Galaxy A สอง หนึ่ง S นะครับ ความละเอียดที่ได้สูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับเพื่อนๆนะมีไมค์ตัดเสียงรบกวนด้วย มาดูกันว่าเวลาเดินนิ่งไหมนะครับ อ่ะเพื่อนๆดูได้เลยนะ อ่า โอเคในส่วนของวิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พี พี่เอกขอประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ ส่วนวิธีการแคปหน้าจอนะครับเพื่อนๆ Samsung อาจจะไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นนะแบรนด์อื่นอาจจะไม่ใช้วิธีสามนิ้วลากลงมาบนหน้าจอแบบนี้เนาะส่วน Samsung เนี่ยวิธีการแคปหน้าจอนะครับเพื่อนๆจะต้องใช้ปุ่ม power นะแล้วก็ปุ่มลดเสียงนะครับกดสองปุ่มนี้พร้อมกันจะเป็นการแคปหน้าจอนะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะหนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะครับวิธีการแคปหน้าจอของ Samsung ง่ายมากๆส่วนวิธีการใช้งานสองหน้าจอนะครับเพื่อนๆจะต้องเข้ามาที่ขีดสามขีดด้านล่างแบบนี้นะ อ่าเสร็จแล้วเพื่อนๆกดมาที่ไอคอน YouTube หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เปิดในมุมมองแยกหน้าจอนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็น YouTube แล้วส่วนด้านล่างเนี่ยเพื่อนๆก็เลือกเอาได้เลยจะเอาแอปไหนสมมุติว่าพี่ใหญ่เอาเป็น Google Play Store แล้วกันนะครับด้านบนเราอาจจะดูหนังฟังเพลงไปนะครับส่วนด้านล่างอาจจะหาเกมโหลดอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะเพียงเท่านี้เราก็ใช้งานสองหน้าจอได้แล้วเพื่อนๆส่วนใครนะครับที่ถามหาว่าเอ้พี่พวก Samsung เนี่ยเขาใช้งานสอง Account ได้ไหมอย่างเช่นพวก Facebook สอง อันอยากใช้ ไลน์ สอง อันแบบเนี้ยก็สามารถใช้งานได้นะเพื่อนๆต้องเข้ามาที่การตั้งค่าตัวเครื่องนะครับเสร็จแล้วก็เข้ามาที่คุณสมบัติขั้นสูงนะอ่าเสร็จแล้วเราก็เข้ามาที่ Dual Messenger นะครับ อย่างเช่น Facebook ตัวนี้เครื่องมันติดตั้งมาให้หนึ่งอันใช่ไหมเพื่อนๆสามารถกดเปิดไปได้เลยนะครับแล้วก็กดติดตั้งนะ อ่า กดถัดไปได้เลยเพื่อนๆเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเรามาดูที่ไอคอนกันนะตัวนี้จะเป็นตัวที่ติดตั้งมาพร้อมเครื่องนะครับส่วนที่เราติดตั้งขึ้นมาใหม่จะเป็น Facebook แถบสีแดงแบบนี้อ่าเพียงเท่านี้เราก็ใช้งานสอง Account ได้แล้วเพื่อนๆการดูหนังฟังเพลงผ่านพวกแอป YouTube นะครับเพื่อนๆ เอ สอง หนึ่ง เอส ตัวนี้สามารถดูที่ความละเอียดสูงสุดได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ สามารถขยายดูเต็มหน้าจอแบบนี้ได้ การดีไซน์ของเขาเนี่ยคือค่อนข้างโอเคนะในส่วนของกล้องนะครับ O Display เนี่ยคือกล้องมันจะมาอยู่ด้านล่างนะครับเวลาที่เราดู YouTube แบบนี้นะอ่ามันจะไม่บดบังสายตาของเราเวลาที่เราดูหนังฟังเพลงอะไรแบบเนี้ยเรื่องของสีสันของจอเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สว่างสดใสมากเพื่อนๆจอเป็น ที เอฟ ที นะครับ ได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาลองเทสลำโพงของ เอ สอง หนึ่ง เอส กันหน่อยเพื่อนๆ ในส่วนของลำโพงนะพี่ใหญ่คิดว่าอยู่ในระดับกลางๆกันเพื่อนธรรมดาธรรมดานะ เบสก็อยู่ในระดับกลางๆเสียงแซกเสียงแหลมก็กลางๆนะครับมันอาจจะยังไม่ได้ชัดมากนะ โอเคเพื่อนๆเรามาที่เกาะสวรรค์แล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองเทสดูซิว่าจะไหวไหมนะครับทุกอย่างเราปรับสุดหมดเลยนะ อ่าลงเลยละกันเพื่อนๆ โอเคนะฮะเดี๋ยวเรารีบไปหาอาวุธก่อนเพื่อนๆ อุ้ยใครวะเนี่ย หลบก่อน ตายไหมตายไหมนี่ยิงกูเหรอ ตายแล้วกระสุนจะหมดแล้ว เฮ้ยต้องบอกว่ามันโอเคนะเพื่อนนะ ปรับสูตรหมดทุกอย่างเนี่ยแต่ว่ากราฟิกอะไรแบบนี้เท่าที่เล่นลองดูเนี่ยคือเรื่องของการแหลกกระตุกนี่คือยังไม่เจอนะเพื่อน แต่ว่าเวลาที่เราหมุนเนี่ยคือเฟรมมันอาจจะไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่หรือแม้กระทั่งเวลาวิ่งอะไรแบบเนี้ยนะ เออมันอาจจะไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับ เนี่ยเวลาวิ่งเราจะเห็นได้เลยว่าเฟรมมันอาจจะไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่อ่ะ แต่เอาเป็นว่านะเพื่อนๆถ้าอยากจะได้อรรถรสที่มันโอเคมากกว่านี้พี่ใหญ่แนะนำว่าปรับกลางๆดีกว่านะครับตัวนี้พี่ใหญ่ปรับสุดก็ถือว่าพอเล่นได้นะเพียงแต่ว่าเวลาวิ่งเวลาหมุนอะไรแบบนี้มันก็อาจจะมีกระตุกกระตุกนิดหน่อย โอเค และนี่ก็คือรีวิวแกะกล่องเจ้าตัว Samsung Galaxy เอ สอง หนึ่ง เอส นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ถ้าใครสนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ลิงก์ที่พี่ใหญ่แปะเอาไว้เนี่ยเป็นลิงก์ของทางแบรนด์ Samsung โดยตรงนะ ส่วนถ้าใครอยากจะได้ราคาที่ถูกมากกว่านี้สามารถสั่งซื้อกับพี่ใหญ่ได้นะครับ ทักมาที่ ไลน์ แอดของร้านพี่ใหญ่ได้เลย เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ หรือจะเข้ามาดูที่เพจร้านก็ได้นะครับ ร้านของพี่ใหญ่ตั้งอยู่ที่ Big C จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ รับรองได้เลยว่าถูกกว่า เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เยอะมากๆนะครับ ต้องบอกว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยถือว่าสวยนะเพื่อนนะ เห็นไหม การดีไซน์เป็นแบบโฮโลแกรมนะครับ จะเป็นประมาณนี้เพื่อนๆ สีสันสวยงามมากๆเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ใครยังไม่กด subscribe ฝากกดติดตามด้วยแล้วกัน เวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆมา เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ